สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ซึ่งจะเป็น skin ปืนอัปเกรดนะครับ อีกกระบอกหนึ่งครับก็จะเป็นซองควงนะครับหรือ M1887 นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับกิจกรรมเติมเงินนะว่าเรามีอะไรบ้างนะเพื่อนๆ ก็นี่ถ้าเติมครบ 499 เพชร เราก็จะได้รับคาตานะอันนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะคาตานะ เปลี่ยนรูปแบบรูปทรงนะครับ ประมาณนี้เลยนะ กดรับไปเลยนะครับ แล้วก็ เป็นท่าทางนะของสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็นี่นะครับเติมครบ 599 เพชร ก็จะรับทั้งหมดก็ 100 โทเค็นนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะถึง เลเวลเท่าไหร่นะครับ แต่คือเขามีให้เติมเงินรับก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าคนจะเอา skin ปืนอันนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะอันนี้ผมก็มีแล้วนะ อันนี้ผมมีแล้วนะครับเพื่อนๆผ้าปิดปากนะครับ แล้วก็จะปิดพวก อันนี้ไปแล้วกันนะ มาเรามีงบอยู่ 1,890 เพชรนะครับเพื่อนๆ ก็ skin ปืนตอนถือก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ เป็นสีม่วงนะครับ skin ปืนแบบจักรวาลเลยนะ เราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ ครั้งแรก 9 เพชรนะครับ ครั้งที่ 2 29 นะครับ วันนี้ออกเลยนะ มีแล้วนะครับ ต่อไป 49 นะเพื่อนๆ แล้วก็ 99 นะครับ เป็นตามลำดับขั้นไปนะครับ แล้วก็ 199 เพชรนะครับ จะหมดตู้หรือเปล่านะครับ แต่ผมดูแล้วก็มันก็น่าจะปกตินะครับ น่าจะหมดตู้นะครับ ครั้งต่อไปก็ 399 นะครับ แบบเก่านะครับเพื่อนๆ หมดตู้นะครับ ก็ครั้งสุดท้ายก็จะเป็น 499 เพชรนะครับ ก็ทั้งหมดก็จะประมาณไม่เกิน 1,600 เพชรนะครับ โดยประมาณนะครับ 1,500 เพชรนิดๆนะครับ นี่คือ skin ปืนนะครับเลเวล 1ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะดูแปลกๆหน่อยนะครับ เล็กๆนะครับ อ่ะ ผมขอเปิดเสียงสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู skin ปืนกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะอันนี้นี่นา ก็จะเป็นกระบอกที่1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กระบอกที่10พอดีนะครับเพื่อนๆอ่ะอันนี้เมื่อกี้เรามีโทเค็นอยู่นะครับเราก็มีอยู่100โทเค็นนะครับเราก็จะอัพไปเลยนะครับ คือเลเวล1เนี่ยมันจะบวก damage 1อัตราการยิง1นะครับแล้วก็ลบความเร็วเคลื่อนที่ถึง2เลยนะครับ พอเลเวล2ก็ จะลดความเร็ว reload ออกนะครับ อ่ะนี่นะครับเลเวล2แล้วนะครับเราจะมาดูกันว่า โทเค็นที่เขาแจกฟรี100โทเค็นเนี่ยจะไปถึงเลเวลไหนนะครับ เลเวล3เพิ่มอะไรอ๋อเปลี่ยนโมเดลใหม่นะครับใช้ 60นะครับ อ่ะ นี่นะเพื่อนๆเลเวล3มันใช้60นะครับก็ เราจะได้ถึงเลเวล3นะครับเป็นแบบเปลี่ยนรูปแบบนะครับ รูปแบบของโมเดลนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะ เลเวล4ก็จะใช้120นะครับโดยประมาณนะครับ คือสำหรับคนที่หมดตู้แล้ว เติมโทเค็นที่ได้ฟรีก็จะถึงเลเวล3นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองดูอันนี้ก่อนนะครับว่า มันสามารถนำโทเค็นไปแปลงได้หรือเปล่านะครับ ไหนเอ่ย เราไปแปลงกันเลยนะครับ มันจะมีส่วนที่มันเกินอยู่นะครับเพื่อนๆเราก็จะใช้ให้มันคุ้มไปเลยนะครับ เลเวล7เดี๋ยวผมมาอัพอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะว่ามันจะมีเข้าหรือยังนะครับ ในการแลกเปลี่ยนนะครับ เหมือนจะยังนะเพื่อนๆน่าจะยังนะ ก็ยังไม่มีนะครับก็เราก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็น UMP นี่เป็นฟาร์มานะครับ XN8 ซองยาว MP40 สกานะครับยังไม่เข้านะครับเพื่อนๆยังไม่เข้ามาในการแลกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปถือ skin ปืนโชว์กันก่อนเลยดีกว่า นี่โชว์หน้าล็อบบี้ได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็หมดตู้นะครับไม่เกิน 1,600 เพชรนะครับเพื่อนๆ 1,500 เพชรนิดๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆจะอัพถึงเลเวลที่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเลเวล6นะครับ มันจะบวก stat พิเศษขึ้นมาคือ ตอนจังหวะ reload มันจะเพิ่มเหมือนอัตราเป็นอัตราการยิง2 damage 2เลยนะครับผมว่า ชุดแรกไม่ตายชุดที่2น่าจะตายแน่นอนนะครับในความคิดผมนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมว่าน่าจะโกงเหมือนกันนะเพราะว่าปืนอัปเกรดยังไงมันก็น่าจะโกงกว่าปกตินะครับ แต่มันลดความเร็วเคลื่อนที่ลงมันก็จะไม่ค่อยพิ้วนะครับก็จริงๆนะมันมีผลนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับวันนี้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะวันไหนจะอัพถึงเลเวล7ก็จะลงคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ